ขึ้นไปข้างบนเถอะ ที่นี่มันเปลี่ยว มันอันตราย
ฉันไม่กลัว
คุณนี่จะดื้อไปถึงไหนนะ
ฉันมันดื้อ ฉันมันใจแตก แล้วคุณยังอยากแต่งงานกับฉันอยู่อีกเหรอ เปลี่ยนใจตอนนี้ยังทันนะ
คุณอินคุณจะไปไหนเนี่ย
ปล่อยฉันสิ
คุณอิน อิน คุณทำให้ผมปรับตัวปรับใจแทบไม่ทัน คุณอิน ผม ผมรักคุณ แต่ทำไม ผมต้องได้ยินประโยคเหล่านั้นจากคุณด้วย ยังไงเราก็ต้องแต่งงานกัน ผมเพียงแต่อยากจะให้คุณรู้ว่า ผมไม่มีวันจะมาเป็นเครื่องมือของคุณง่ายๆ เรามาลองดูกันซิว่า ใครจะเจ็บแสบกว่ากัน
ฉันขอโทษ ที่ทำให้เป็นภาระกับคุณเมื่อคืนนี้
คุณควรจะระวังตัวคุณมากกว่า คุณน่าจะเก็บแรงไว้สู้กับพวกศัตรูของคุณ
ฉันหลุดปากพูดอะไรไปบ้างหรือเปล่า
เป็นธรรมดาของคนที่มีปมอ่ะ อีกประมาณชั่วโมงนึงผมจะกลับกรุงเทพแล้วนะ ถ้าคุณยังไม่อยากกลับอ่ะ คุณก็อยู่ที่นี่ต่อได้ เชิญตามสบายนะ
เรื่องราวหัวใจ